มาแล้วครับ แต้มแรกของเจ้ากำไรวันนี้ เสียงใหญ่ครับผม อ่างสองคำครับผม เดี๋ยวลงมาให้ชมกันนะครับ ครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้ากำไรครับผม นกต่อครับ สวัสดีครับ